คำถามจากผู้บริหารนะครับ ถามพี่เบนมาว่าคุณเบนครับมีข้อแนะนำอะไรไหมนะครับในการบริหารทีมงานของผมนะครับให้ฝ่าฟันในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ไปด้วยกันนะครับรวมถึงผู้ประกอบการด้วยนะครับในคำแนะนำข้อนี้นะครับมาฟังคำตอบดีๆจากพี่เบนกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับขอเป็นกำลังใจให้ CEO ผู้บริหารและก็ผู้ประกอบการหัวหน้างานทุกๆคนนะครับในการฝ่าฟันสถานการณ์โควิด -19 ไปด้วยกันนะครับและผมนะครับในฐานะผู้บริหารเหมือนกันนะครับก็อยากจะแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในฝั่งของผมนะครับซึ่งผมทำนะครับแล้วออกมาได้ดีด้วยนะครับโดยข้อแรกนะครับก็คือการ manage งานหน้าที่แต่ละแผนกให้ชัดเจนนั่นเองนะครับสำหรับผมนะครับสำคัญมากๆเลยคือการบอกโกที่ชัดเจนนะครับแต่ละแผนกการ manage งานที่ชัดเจนการบอกความคาดหวังที่ชัดเจนนะครับและให้กระบวนการทำงานที่ชัดเจนด้วยนะครับแต่ละแผนกก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับดังนั้นถ้าเราเคลียร์ goal ชัดเจนแบ่งงานชัดเจนและทุกคนจะต้อง deliver นะครับงานของตัวเองให้ได้อย่างชัดเจนนะครับจะทำให้การทำงานเนี่ย move forward ไปด้วยกันได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับอย่าให้ใครคนนึงนะครับทำงานคนอื่นเยอะเกินไปอย่าให้ใครคนนึงนะครับทำงานโดยการ lead คนอื่นเยอะเกินไปทุกคนตอนนี้นะครับจะต้องมีความสามารถในการ lead งานตัวเองได้นั่นเองนะจ๊ะดังนั้นการ manage ทีมงานที่ชัดเจนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับต่อนะครับในฐานะผู้บริหารนะครับการตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับตามสถานการณ์เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับการที่มีสถานการณ์คับขันเข้ามานะครับการตัดสินใจที่ช้าไม่เป็นประโยชน์นะครับคู่แข่งอาจจะได้ไปก่อนนะครับทีมงานอาจจะเสียขวัญกำลังใจนะครับการที่เราใช้ประสบการณ์ทำงานของเราประสบการณ์การบริหารธุรกิจนะครับหาความรู้เพิ่มเติมในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะคู่แข่งเป็นอย่างไรสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะครับการตัดสินใจที่รวดเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับและการตัดสินใจหลายครั้งอาจจะผิดพลาดได้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ได้นะครับดังนั้นการตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับจะทำให้องค์กรนะครับแล้วก็ทีมงานเชื่อมั่นในตัวเราได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะดังนั้นลองไปปรับตัวดูนะครับว่าการตัดสินใจรวดเร็วนะครับทำอย่างไรให้ช้าแล้วก็มีข้อมูลครบแล้วก็ตัดสินใจได้รวดเร็วที่สุดนะครับจากข้อมูลจากทีมงานนั่นเองครับข้อที่3นะครับคือผู้บริหารจะต้องเข้าใจทีมงานนั่นเองนะครับว่าทีมงานนะครับเขาเจอ face problem อะไรต่างๆนะครับมีอะไรที่เขาทำแล้วเขายากนะครับทำไม่ได้ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเขาต้องการ support อะไรต้องการ training อะไรนะครับการเข้าใจทีมงานการลงเนื้องานนะครับเข้าไปทำงานกับเขานะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆดังนั้นในฐานะผู้บริหารนะครับอย่าแค่ให้งานเขานะครับแต่ควรลงไปทำงานกับเขาให้เขารู้ว่า เราก็ willing ที่ทำงานกับเขาเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับเขานั่นเองครับการเข้าใจทีมงานเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับและสุดท้ายนะครับข้อที่4นะครับคือการวิเคราะห์ปรับปรุงและหาโอกาสนะครับในการทำงานนั่นเองนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับปัจจุบันนะครับทีมงานจะต้องมีการให้ข้อมูลผู้บริหารได้อย่างชัดเจนนะครับลองดูนะครับวิเคราะห์ข้อมูล Data นะครับแล้วก็มาปรับปรุงนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็หาโอกาส opportunity ใหม่ๆร่วมกับทีมงานนะครับว่ามี opportunity ใหม่ๆในตลาดที่เราสามารถทำด้วยกันแล้วก็มีเงินงอกเงยเข้ามาในบริษัทได้มีอะไรบ้างนั่นเองครับอันนี้คือ4ข้อสำหรับผมนะครับในฐานะผู้บริหารนะครับที่ใช้อยู่นะครับก็หวังว่าจะเป็น4ข้อที่เป็นประโยชน์นะครับให้กับผู้บริหารท่านอื่นเหมือนกันนะครับมั่นใจมากว่า ผู้บริหารทุกท่านเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้บริหารผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ในการทำงานสู้วิกฤตไปด้วยกันกับทีมงานนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลทีมงานของตัวเองให้มีความสุขกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ในการช่วยเหลือผู้บริหารในการทำงานไปด้วยกันนะครับ ผู้บริหารก็ต้องการทีมงานนะครับที่ดีในการ support เหมือนกัน แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอทุกคนสู้ไปด้วยกันครับ